สวัสดีครับผมรัดนะครับจากรัดคาเซ็นเตอร์นะครับวันนี้ผมจะมาบอกโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับของเดือนพฤษภาคมนี้นะครับโปรนี้มาไวไปไวมากนะครับถ้าใครสนใจฝากชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ด่วนเลยนะครับโปรโมชั่นเราออกมาช่วยสถานการณ์นะครับช่วยผ่อนค่างวดเดือนละสามพันนะครับเดือนละสามพันฟังไม่ผิดนะครับนาน ครึ่งปีนะครับผมแถมยังมีรับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์กล่องนาน2ปีเต็มนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับและยังมีสุดยอดโปรโมชั่นนะครับจากรัฐคาเซนเตอร์นะครับฟรีดอกเบี้ยศูนย์เอ็นนาน6เดือนนะครับผมแล้วก็ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีภาษีพรบนะครับประกันภัยฟรีหมดเลยนะครับผมช่วยทุกคันดันทุกเคสนะครับลดมือสองนะครับ ขอให้ไว้ใจเรานะครับรัดคาเซนเตอร์นะครับถ้าใครอยากได้โปรนี้นะครับฝากชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ด่วนเลยนะครับด่วนโดนด่วนนะครับนี่เลยสุดท้ายนี้เรามีเสื้อ FC นะครับจากรัดคาเซนเตอร์สวยๆมาฝากหนึ่งตัวนะครับผมเรื่องรถมือสองขอให้ไว้ใจพี่นะครับพี่ประสบการณ์มากมายกว่า10ปีนะครับคัดแล้วคัดอีกรถสวยรถดีต้องที่รัดคาเซนเตอร์เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ